แม้ว่าเวลาจะผ่านไปครับแต่คริสเตียโน Ronaldo ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่เลยครับความกระหายชัยชนะยังเต็มเปี่ยมความทะเยอทะยานยังล้นหลามเปลวไฟแห่งการแข่งขันยังลุกโชติช่วงไม่เคยจางหายปลายเดือนที่แล้วเกมระหว่างอัลนาเซอร์กับอัลฟาเตในลีกซาอุเดินทางเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ Ronaldo เจอช่องว่างในกรอบเขตโทษพี่แกแตะหลอกจังหวะยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนที่เคยทำมาหลายปีมุมยิงในวันนั้นก็แทบไม่มีครับแต่ Ronaldo ก็กระหน่ำลูกยิงที่แรงและเร็วขนาดที่ดูเหมือนลูกฟุตบอลจะทะลุร่างของปีเตอร์สปานโนสในด่านฝ่ายตรงข้ามไปเลยแต่ทันทีครับที่พี่โดหันไปดีใจกรรมการก็ยกธงล้ำหน้าลูกยิงลูกนี้ถูกปฏิเสธและถึงแม้ว่าทีมของเขาจะชนะอยู่แล้วสามประตูต่อหนึ่งการถูกริบประตูนี้ไม่ได้มีผลอะไรกับการแข่งขันแต่สำหรับ ซี อาร์ เซเว่น มันเป็นเรื่องใหญ่เขาระเบิดอารมณ์โกรธทันทีเข้าไปเถียงกับผู้ตัดสินซึ่ง Ronaldo ก็บ่นใจความประมาณว่าพวกแม่งทำแบบนี้กับกูตลอดก่อนที่ Ronaldo จะเดินไปพูดใส่กล้องว่าพวกเขาไม่อยากให้กูยิงประตูว่ะนี่เป็นหนึ่งใน mindset ที่ดูฟังและประหลาดใจครับเพราะ Ronaldo ไม่ได้เป็นแค่สตาร์ของอัลนาเซอร์เท่านั้นแต่อย่าลืมครับว่า ซี อาร์ เซเว่น เป็นศูนย์กลางของโปรเจกต์ฟุตบอลของซาอุทั้งประเทศ Ronaldo มีสถานะใหญ่โตถึงขนาดที่รัฐบาลซาอุเชื่อว่าเขาคนเดียวสามารถสร้างวัฒนธรรมฟุตบอลทั้งประเทศขึ้นมาได้ไม่มีเหตุผลอะไรที่ซาอุไม่อยากให้ Ronaldo ยิงประตูแต่ก็นี่แหละครับเป็นสิ่งที่อธิบายว่าทำไม Ronaldo ยังถึงโลดแล่นอยู่ในวงการได้นานขนาดนี้นี่เป็นนักเตะที่อยู่ในจุดสูงสุดของฟุตบอลโลกมาเกือบยี่สิบปีเล่นมากว่า หนึ่งพันสามร้อย นัดยิงไปเกือบ หนึ่งพัน ประตูทุบสถิติทุกอย่างที่มีให้ทุบและแน่นอนครับว่าในสายตาของเขาเองรวมถึงแฟนบอลจำนวนไม่น้อยนี่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลผมเป็นคนที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์คำนี้ Ronaldo บอกกับนักข่าวเอดูอากิเร่ผ่านบทสัมภาษณ์ที่ออกอากาศในสเปนพร้อมกับประโยคที่ว่าผมไม่เคยเห็นใครเหมือนผมสถิติมันไม่โกหกนะครับซึ่งถ้าเราดูจากตัวเลข Ronaldo อาจจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกไม่ใช่แค่วงการฟุตบอลเอาแค่ ไอ จี แพลตฟอร์มเดียวพี่แกมีคนตาม หกร้อยสี่สิบแปด ล้านคนมากกว่าคนดังระดับโลกหลายเท่าขณะที่ว่าถ้ารวมกันเป็นประเทศประเทศคนที่ติดตาม Ronaldo จะใหญ่เป็นอันดับสามของโลกเลยล่ะครับเมื่อวานนี้เขาอายุครบ สี่สิบ ปี หากพี่โดจะเลือกหยุดเล่นฟุตบอลตอนนี้ก็คงจะไม่มีใครโต้แย้งได้ว่ามรดกของเขายิ่งใหญ่แค่ไหนแต่ดูเหมือนว่าพี่โดยังไม่พร้อมจะก้าวออกจากเวทีฟุตบอลทุกประตูทุกเกมทุกโมเมนต์ยังคงสำคัญและยิ่งใหญ่สำหรับพี่แกเสมอ Ronaldo ถูกถามเรื่องการ retire ทุกครั้งที่เขาให้สัมภาษณ์และแม้ว่าพี่โดจะยอมรับว่ามันใกล้เข้ามาแล้วแต่เขาก็ยังไม่คิดถึงมันแบบจริงจังซึ่ง Ronaldo นะครับได้พูดอย่างชัดเจนว่าผมคิดว่าผมอาจจะเล่นไปถึงอายุ สี่สิบสองอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยผมพูดตรงๆเลยครับมันไม่ได้อยู่ที่อายุมันอยู่ที่ความรู้สึกถ้าวันหนึ่งผมตื่นนอนมาแล้วไม่รู้สึกมุ่งมั่นอีกต่อไปผมเลิกเลย ตอนนี้ดูเหมือนว่าไฟในตัวของ Ronaldo จะยังไม่ดับลงง่ายๆและแน่นอนว่าหนึ่งในเป้าหมายที่อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เขาไปต่อน่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลโลกอีกครั้งซึ่งจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้วัดกับลีโอเนล Messi ที่อยู่ในเวทีเดียวกันมาตั้งแต่ปี สองพันหก และอีกหนึ่งเป้าหมายที่ดูอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วสำคัญกับชีวิตพี่แกมากนั่นคือการทำ หนึ่งพัน ประตูเชื่อว่าตอนนี้ Ronaldo เองก็คงนับอยู่ในใจเหมือนกันและคงไม่มีทางเลิกเล่นที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ประตูแน่ๆล่ะครับแต่ถ้าเรามองข้ามฟุตบอลไป Ronaldo เองก็ต้องเริ่มคิดว่าเขาจะทำอะไรหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วซึ่งเขาก็ตอบไปตรงๆว่าเขาไม่อยากเป็นโค้ชถ้า Ronaldo จะอยู่ในวงการฟุตบอลต่อไปจริงๆเส้นทางที่เป็นไปได้ที่สุดคือการเป็นเจ้าของสโมสรซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่เขาไม่ได้ตูตื่นเต้นอะไรกับไอเดียนี้สิ่งที่ Ronaldo ดูจะจริงจังมากกว่าคือการสร้างตัวตนในโลกดิจิตอลหรือโลกโซเชียลพี่โดเปิดช่อง YouTube ชื่อ ยู อาร์ Cristiano และทุบสถิติตั้งแต่วันแรกมีคนกดติดตามหนึ่งล้านคนภายใน เก้าสิบ นาทีซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่ไม่เคยมีมาก่อนและภายในค่ำคืนเดียวครับยอดซับก็พุ่งเป็น สิบห้า ล้านเขาไม่ได้แค่โพสต์วิดีโอเล่นๆแต่ลงทุนผลิตเนื้อหาอย่างจริงจังมีการสัมภาษณ์เพื่อนร่วมทีมเก่านั่งคุยกับริโอเฟอร์ดินานด์มีการรบกวนเมียรบกวนลูกชายมาร่วมคลิปและยังร่วมมือกับยูทูบเบอร์ระดับโลกอย่างมิสเตอร์บีทอีกจริงๆแล้วพี่โดไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลยครับเพราะพี่แกมี ไอ จี ที่สามารถเข้าถึงแฟนๆได้ทั่วโลกอยู่แล้วแต่การที่เขาเลือกจะทำ YouTube อย่างจริงจังมาแสดงให้เห็นเลยครับว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขามองว่าเป็นอนาคตหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วก็ได้สุดท้ายแล้วคริสเตียโน Ronaldo อาจจะต้องออกจากสนามฟุตบอลในวันใดวันหนึ่งแต่บอกเลยครับว่า Ronaldo ไม่ได้เป็นแค่นักเตะมานานแล้ว Ronaldo เป็นแบรนด์ Ronaldo เป็นสื่อ Ronaldo เป็นปรากฏการณ์และเมื่อวันนั้นมาถึงเขาจะไม่หายไปจากสายตาผู้คนอย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะชอบเขาเกลียดเขาก็ตาม